แล้วมาดูต้นพริกไทยกันนะคะ อันนี้พริกไทยเนาะ พี่วันเคยเอาไปปลูกหลายครั้งแล้วนะ เอฟ ซี ต้นพริกไทยเนาะ ต้นพริกไทยนะคะ ต้นพริกไทย อย่าเพิ่งตกเด้อ ยายวันตากผ้าไว้ อันนี้เป็นต้นพริกไทยนะคะ เดี๋ยวฝนลงมายายวันก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ ตัดคลิปก็ตัดไม่ได้นะ อันนี้คือพริกไทย ยายวันจะเอาไปปลูกหลายครั้งแล้วทุกคน แต่มันก็ติดนะ ติดแต่ว่ามัน มันไม่มีคนรดน้ำให้ตอนเวลายายวันไม่อยู่เนาะ นี่จะเห็นนะลูกเขาเนี่ย นี่นะ เห็นไหม พริกไทยนะคะ ถ้าเขียวๆอย่างนี้มันกินได้แล้วใช่ไหมพี่ตู่
ได้เขาไปผัดเลย เอง
อืม ตากแห้งเหรอ พี่ปูด พี่ปูด อ๋อ ใช่ไหม อืม อืม อันนี้
ถ้าอยากได้สีขาวก็ตำให้อร่อย
อื
จะอร่อย
ม อืม
เป้ไปอร่อยดีใจ
ใช่ไหม
เป้ชอบใจใหญ่เลย
อื
พอให้ตำเองเหนื่อยนะเนี่ย
ม <laughs> เหนื่อยนะแม่ก็บอก เออ มันไม่ใช่บอกสิ
โอ้หอมแม่ตำนี่ก็เป็นหอม
เออ ผัดอันนี้เนาะ ผัดหมูป่าเนาะ ผัดเผ็ดหมูป่า เออ ผัดพริกไทย เขาขายแพงนะพี่ มันไม่มีเยอะนะ ใช่ไหม อืม เนี่ย ออก ออกเพียบเลยทุกคนดูสิ เนาะ นี่ก็มาถ่ายบ้านเขานะคะ ไม่ใช่บ้านเยาวัน อืม บ้านคนธรรมะธรรมโม ธรรมะธรรมโมนะ ฟังดีๆนะ ไม่ใช่ธรรมโมธรรมะนะ อืม ธรรมะธรรมโมนะคะ นี่สวยสวยนะคะ เป็นพริกไทยเนาะ พริกไทยนะคะ อันนี้คือต้นพริกไทยนะคะ ฮะ อะไรนะพี่ ไหน เอาต้นเนี่ยดำๆเนี่ยนะ เออ ก็ยังไม่รู้เหมือนกัน หนูก็พยายามหาอยู่ <laughs> นี่พริกไทยดำนะคะ นี่ต้นพริกไทยนะ พริกไทย โอ้ย มานั่งเออแดดแล้วเขายังชั่ว ไม่ต้องพะวง กลัวมันไม่แดดกลัวฝน เพราะตากผ้าไว้ เอฟ ซี นะ นี่ต้นพริกไทยเป็นเพียบเลยนะพี่ เออ โอ้เนาะ โทรศัพท์ก็ไปคนละหม่องเด้อสู เอ้ย นี่ จะเป็น จะเป็นเถาเนาะ เป็นราก เหรอ อืม อืม อือหืออันนี้เป็นพริกไทยนะคะ ดูสิ ทุกคนนะ โอ้ยสวยจริงๆอ่ะเห็นไหม อือหือ เลิศจังค่ะเนาะ สวยมากนะคะ กดแชร์กดไลค์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ยายวันด้วยนะคะ พริกไทยค่ะ